อาจารย์วรากร สามโกเศศนะครับวันนี้อาจารย์จะพาไป ให้มุมมองความรู้และความคิดนะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เรื่องของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะภายในอีก สองเดือน ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือโอลิมปิกปีสองพันยี่สิบสี่ที่ฝรั่งเศส ก็เหลือแค่สองเดือนนะครับก็จะถึง มหกรรมกีฬา มวลมนุษยชาตินะครับโอลิมปิก ก็จะเปิดฉากขึ้นที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส หลังจากนั้นก็จะตามมาด้วยพาราลิมปิกนะครับ ในสัก สองถึงสาม สัปดาห์ต่อมา แน่นอนครับพิธีเปิดจะเกิดขึ้นอย่างตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็ งานนี้ มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ จะดูนะครับว่าใครเข้าร่วมแข่งขันหรือไม่อย่างไร มีกีฬาอะไรใหม่ที่น่าสนใจรูปแบบเป็นยังไงนะฮะเราจะคุยกันกับท่านอาจารย์วรากรสามโกเศศครับสวัสดีท่านอาจารย์วรากรครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์จะพาไปดูโอลิมปิกนะฮะตั้งใจฟังเลยนะครับอาจารย์เชิญครับ
ครับ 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 คือโอลิมปิกเนี่ยใกล้มานะครับแต่บ้านเราข่าวคราวค่อนข้างเงียบนะครับไม่ค่อยมีข่าวคราวเลย
เออ
จำนวนคนไม่น้อยไม่ทราบว่ามีโอลิมปิกปีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
เงียบจริงเงียบจริง ใช่ใช่ครับเงียบจริงเงียบจริงครับอาจารย์
ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่า
ครับ
โอลิมปิก ปีนี้นะครับจะจัดขึ้นที่ปารีสนะครับฝรั่งเศสนะครับระหว่างวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
ครับ ครับ
เป็นการแข่งกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนนะครับครั้งที่สามสิบสามนะฮะ
ครับ
ปารีสนั้นเนี่ย <coughs> เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้ว สองครั้งก่อนหน้านี้นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ
ครับ ครับ
กีฬาฤดูร้อนที่เคยจัดมาแล้วครั้งแรกคือปีหนึ่งพันเก้าร้อยแล้วต่อมาคือปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่นะครับและครั้งนี้ผ่านมาหนึ่งร้อยปีเต็มนะครับได้จัดมาอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ
หลายท่านคงสงสัยว่ามันมีฤดูร้อนฤดูหนาวเลยนะครับคือเอ่อเมื่อก่อนนี้นะครับฤดูร้อนฤดูหนาวเนี่ยเขาจัดปีเดียวกันนะครับตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองสี่นะครับเป็นปีเดียวกันมาตลอดเมื่อเมื่อตอนแบ่งออกเป็นกีฬาฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับแต่พอมาปีหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ย
ครับ
ก็แบ่งออกเป็นสองกีฬานะครับคือฤดูหนาวกับฤดูร้อนแยกกันแล้วห่างกันสองปีนะครับ
ครับ
อย่างเช่นถ้าทวนความจำนิดนึง <coughs> เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เอ่อเมื่อมาครั้งที่แล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบนะครับเราเรียกสองพันยี่สิบที่ โตเกียวนะครับแต่จริงคือสองพันยี่สิบเอ็ดแต่คือสองพันยี่สิบตอนโควิดจำได้ไหมฮะคุณวิสุทธิ์ฮะ
ครับ
แล้วก็ปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย กีฬาฤดูหนาวเนี่ยก็จัดขึ้นที่ปักกิ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกสี่ปีต่อมาเมื่อสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบสี่ก็ต้องมาที่ ปารีสนะครับแล้วก็ฤดูหนาวสองพัน
ครับ
ยี่สิบหกเนี่ยก็จะไปจัดที่มิลานครับอิตาลีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยสลับกันว่ากีฬาฤดูร้อนเฉพาะเนี่ยมันมีประมาณสามสิบสองประเภทกีฬานะครับก็จะแข่งกัน ในปีปีปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะครับแล้วอีกสี่ปีเนี่ยสองพันยี่สิบแปดก็จะจัดที่ลอสแอนเจลิสนะครับ ก็ก็เป็นก็เวียนกันไปอย่างนี้นะครับคราวนี้ในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยมันมีแง่ให้คิด สำคัญอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะครับที่ที่ผมคิดว่า
ครับ
เกี่ยวพันกับประเทศไทยเรานะครับ
ครับ
คือโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยก็คงยิ่งใหญ่เหมือนกับที่เราเคยได้ยินตลอดนะครับเพราะว่ามันเป็น ผลประโยชน์ทางธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นชื่อเสียงของประเทศด้วยนะครับก็ใช้เงินจัดไปประมาณ สองจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับเยอะมากเลย
สองจุดเก้าล้านล้านบาทถือว่าเยอะนะครับ
ครับแล้วก็ ครับ มีคนจะนักกีฬาเนี่ยส่งเข้าแข่งขันเนี่ยประมาณหมื่นคนนะครับ
ครับ
แล้วถ้ารวมพี่ลงพี่เลี้ยงอะไรด้วยแล้วเนี่ยขึ้นไปถึงแสนคนนะครับ
หมื่นคน โอ้โหนี่ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับ
แสนคนก็ เยอะมากทีเดียวนะครับครับจากสองร้อยกว่าประเทศนะครับ
เห็นว่ามา สองร้อยหกประเทศนะที่มาร่วมครั้งนี้
ครับ ก็คิดว่า จะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้าชมนะครับ กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยเดินทางไปเนี่ยประมาณหกแสนถึงหนึ่งล้านคนนะครับ
ครับ
ก็ ปารีสก็เป็นเมืองที่มีคนท่องเที่ยวมากที่สุดเมืองหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ผสมกันเนี่ยก็จะมีคนมาดูกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมากขนาดนั้นก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของ ของปารีสอย่างแน่นอนนะครับของฝรั่งเศสนะครับ
ของฝรั่ง ครับ
แต่ประเด็นที่เราอยากเน้นกันเนี่ยก็คือว่าเขาตั้งใจให้ กีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกในโลกเนี่ยนะครับที่จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพียงครึ่งเดียวของที่เคยผ่านมานะครับ
โอ้เหรอฮะเออก็ทำไงอาจารย์
คือเขาต้องการให้เป็นครับโอลิมปิกสีเขียวจริงๆเลย
ครับ
อันนี้มันแสดงออกถึงความกังวลนะครับครับ
เป็นโอลิมปิกสีเขียวอืม ครับ
ความกังวลถึงภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นก๊าซเรือนกระจกอันหนึ่ง
ครับ
ถ้าปล่อยเข้าไปมากเผาไหม้มากเนี่ยมันก็จะทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเมื่อมันจะไป
ครับ
<coughs> ลอยตัวขึ้นไปแล้วมันไปปิดบังโลกเรานะครับความร้อนที่ ดวงอาทิตย์มาถึงโลกเนี่ยมันก็ มันก็ออกไปไม่หมดนะครับเพราะมันมีคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สเรือนกระจกเนี่ย
ครับ
ปกคลุมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามจะตัด ปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจของความยั่งยืนของโลกเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลกันแล้วโลกใบนี้อาจจะไม่มีให้เราใช้อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็ต้องการไม่ให้มันร้อนไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็เลย
ครับ
ตั้งเป้าหมายว่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยทั้งหมดเนี่ยต้องน้อยกว่าเก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในระยะเวลาต่อไปเนี่ยจะต้องเป็น
อืม
เขาเรียกว่า carbon neutral นะครับคือเป็นศูนย์ครับ ที่ปล่อยออกมาที่ปล่อยออกมากับที่กำจัดออกไปเนี่ย ที่ที่ที่ ที่ออกมาแล้วเข้าไปเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับเป็นศูนย์
ครับ
ก็ปล่อยมาก็จากการผลิตจากการที่
ครับ
ใช้เทคโนโลยีที่ไม่ทันสมัยนะครับ มีเรื่องราวที่ ไม่ควรจะทำให้สูญเสีย ด้วยการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์มากขนาดนั้นนะครับและต่อไปเขาก็จะปลูกต้นไม้มีวิธีการต่างๆที่จะปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์มาเนี่ยนะครับ มากกว่าเท่าที่ ปล่อยออกมานะครับจะเก็บไปเท่ากับที่ออกมาก็กลายเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็น
ครับ
การแสดงออกชัดเจนนะครับว่า คนในโลกขณะนี้เนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนอย่างมากโลกเขียวนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่ต้องคำนึงถึงไอ้การปล่อยคาร์บอนเนี่ยมันมาแล้วนะครับ ธุรกิจต่อไปส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มี ตัวยืนยันว่าคาร์บอนไดออกไซด์ของเราเนี่ยไม่ปล่อยออกไปมากเกินกว่าที่เราจะกำจัดแล้วเนี่ย ก็ต้องถูกเก็บภาษีนะครับ
ไปไม่ได้ ครับ
ปล่อยไปที่ อี ยู ทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันเป็น ความกังวลของทั้งโลกเลยชัดเจนมากนะครับ แข่งโอลิมปิกครั้งนี้แสดงเห็นว่า ทุกคนเห็นชอบกันกับวิธีการอันนี้ของปารีสเป็นอย่างมากนะครับและวิธีที่เขามี ทำให้เป็นโอลิมปิกสีเขียวเนี่ยก็คือว่า ทำให้มันมีคาร์บอนไดออกไซด์มาน้อยที่สุดนะครับเช่นก่อสร้างอัฒจันทร์ใหม่นี่ไม่มีเลยนะครับใช้อัฒจันทร์เก่าที่เคยจัดกีฬาหลายครั้งเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำก็เพียงซ่อมแซมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผู้คนก็เดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะที่ขับเคลื่อนด้วย ไฟฟ้านะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ประหยัดน้ำกำจัดของเสียรีไซเคิลต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า ทรัพยากร แล้วก็สิ่งที่อะไรต้องใช้เนี่ยพยายามให้หมุนเวียนให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะได้มีคาร์บอนไดออกไซด์มาปล่อยออกมาให้น้อยที่สุดให้น้อยกว่าที่จัดที่โตเกียวครึ่งนึงด้วยซ้ำไปนะครับยังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าเขาต้องการทำให้
ครับ อืม
ให้เกิดขึ้นได้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้โลกรู้ว่าขณะนี้โลกของเราอยู่ในภาวะที่ไม่ยั่งยืนแล้วถ้าเราปล่อยอย่างนี้ต่อไปนะครับก็การแสดงออกเรื่องการ เป็นโอลิมปิกสีเขียวเนี่ยจะเป็นเครื่องเตือนใจให้คนทั้งโลกเนี่ยตื่นตัวนะครับ
ครับ ให้รู้ว่านี่เอาจริงนะเริ่มแล้วนะฮะเรื่องราวของการที่จะทำโอลิมปิกสีเขียวนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ครับ
คราวนี้ในกีฬาที่เรา แข่งครั้งนี้นะครับมันมีหนึ่ง กีฬาหนึ่งประเภทในสามสิบสองประเภทเนี่ยนะครับที่ จะมีแข่งขันที่ที่โอลิมปิกซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยครั้งแรกนะครับเพื่อเอาใจเด็กๆก็คือเป็น
คือกีฬาอะไรครับอาจารย์
การแข่งขันเรียกว่า break dance นะครับที่ คน
Break dance
เราเห็นคนผิวดำที่มันเกิดขึ้นในยุคเจ็ดสิบในนิวยอร์กตามถนนเนี่ยที่เต้น
ใช่ใช่เป็น
คนเดียวนะครับโยกตัวไปโดดโดดไปตีลังกา
เออเป็นเสน่ห์มากครับ
เอาขายืดไปยืดมาเนี่ยนะครับ
ใช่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 
อันนี้ break dance จะเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องเป็นการคิดความใช้ความคิดที่เริ่มนะครับใช้การฝึกฝนต่างๆมีการแข่งขันกันมีการให้เหรียญทองนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของของโลกเราที่มีกีฬานี้ครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกอาจารย์เป็นครั้งแรกที่เข้าไปที่แข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ครับใช่ครับ
ที่ผ่านมาไอ้ที่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
ครับเขาเรียกว่า breaking แต่จริงๆก็คือ break dance นะครับ
Break dance
ทีนี้ในกีฬาโอลิมปิกคราวที่แล้วเนี่ยมีการนำเสนอกีฬาใหม่อีกสามประเภทด้วยกัน
ครับ
นะครับที่พยายามบวกกีฬาเพื่อทำให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้น สามอันนั้นก็คืออันแรกก็คือเรื่องของ การ ปีนปีนป่ายนะครับ อย่างที่เราเห็นกัน ในตามงานที่เรามีกันในบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
เอากำแพงขึ้นไปมีหมุดตอกแล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับ เขาก็มีการให้
ครับ
ปีนขึ้นไปได้เร็วที่สุดแล้วก็มีเส้นทางให้ปีนป่ายด้วยนะครับอันที่สองคือ surfing ครับ กีฬาแผ่นแผ่นไม้กระดานเนี่ยเซิร์ฟคลื่นนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นกีฬาใหม่ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับและในกีฬาครั้งนี้เนี่ยก็ก็ยังมีกีฬาเช่นนี้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกีฬาใหม่ที่เราจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเอาใจเด็กนะครับให้ให้ชอบมากกว่าที่เคยเห็นมาที่กีฬาเก่าๆที่เราเห็นมานะครับอันนี้ก็คิดว่าจะดึงดูดความสนใจของของเด็กให้มีมากขึ้นนะครับ ครับ
ครับนี่คือกีฬาใหม่ที่เกิดขึ้นสามประเภทนะอาจารย์นะ
และบวกอีกอันนึงไอ้ break dance เนี่ยก็จะทำให้เด็กเขาอาจจะสนใจ
ครับ
เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันใจมันตรงกับใจเด็กนะครับถ้ากีฬาเก่าๆมีแต่วิ่งมีแต่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ คนอาจจะเบื่อนะครับทีนี้มันมี <coughs> มี นั่นอยู่อันหนึ่งนะครับมี ฟุตโนตอีกอันหนึ่งเรื่อง มวยไทยนะครับ ผมเข้าใจว่ามวยไทยเนี่ยได้รับเข้าไปพิจารณาในขั้นตอนแรกนะครับของกระบวนการรับเอาเข้าไปเป็นกีฬาของโอลิมปิกนะครับ
มวยไทยจะไปโอลิมปิกแล้ว ครับ
ซึ่งเราก็พยายามมาหลายสิบปีทุกกีฬาหมดเนี่ยเราใช้เวลากันโอ้โหยาวนานมากเลย
ครับ
บางคนสิบปีหรือร้อยปีหรือหรือห้าหกสิบปีจะซ้ำกว่าจะได้กีฬานั้นเข้าไปอยู่นะครับ เราก็พยายามเคลื่อนไหวกันในการใช้กีฬา มวยไทยนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าผ่านขั้นตอนแรกเข้าไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงคงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับก่อนที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า มัน
อ๋อ
กีฬานี้พร้อมนะครับเมื่อจัดแล้วจะมีคนเข้าไปแข่งแล้วก็จะเป็น กีฬาที่เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาตินะครับ
ก็ แต่ว่าผ่านขั้นตอนแรกเข้าไปแล้วก็ยังแต่มีโอกาสมีโอกาสแต่ต้องใช้เวลาอยู่ในการที่เอามวยไทยเข้าไปอยู่ในโอลิมปิกถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
ผมฟังแล้วตื่นเต้นไปด้วย
ก็เป็น กีฬาที่คน
คนทั่วโลกเริ่มรู้จักนะอาจารย์นะ
สนใจนะครับ
เออคนสนใจนะ
อีกอันนึง กีฬาที่สามที่กำลังก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับ
สเก็ตบอร์ด
คุณวิสุทธ์จำได้ไหมสมัยเราเด็กๆเนี่ยสเก็ตบอร์ดมันมีล้อแค่สี่ล้อนะครับ
ครับ ใช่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 ครับ
จำได้ไหมครับ แล้วก็เดินแล้วก็วิ่งกันไปบนถนนราบเรียบเนี่ยแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันมีลักษณะที่หลากหลายมากเลยมีล้อมีล้อสองล้อก็มีนะครับตั้งเป็นแถบเป็นบางเป็นเป็นแผ่นกระดานก็มีแล้วก็ไม่ได้วิ่งกันบนราบเรียบบนถนนเหมือน
อ่า
ขึ้นเขาลงห้วยตีลังกาต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกีฬาโอลิมปิกเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
สรุปก็คือมีกีฬาสามประเภทที่บวกเข้าไปที่ตอนที่โตเกียวนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วแล้วครั้งนี้ก็จะเอามาเป็นอยู่ในโอลิมปิก ของปารีสด้วยก็คือ ปีนปีนป่ายนะครับ แล้วก็มีกีฬา surfing แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับและใหม่สุดล่าสุดเนี่ยที่จะมีครั้งแรกที่ปารีสเนี่ยก็คือ break dancing หรือว่า breaking นะครับซึ่งจะให้คนได้แสดงออกทั้งหญิงและชายนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับเอออาจารย์วรากรครับผมขออนุญาตขอความรู้อาจารย์นะเห็นว่าโอลิมปิกรอบนี้ทั้ง
ครับ
รัสเซียทั้งเบลารุสซึ่ง ไม่ได้รับอนุญาตให้กับให้ส่งตัวแทนไปร่วมโอลิมปิกนะเพราะว่าไป
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
ไปไปลุกรานยูเครนรัสเซียเนี่ย
ครับครับ
ตกลงเป็นยังไงฮะอาจารย์ล่าสุดเป็นยังไงครับ
ครับ นี่แหละครับไอ้ตรงนี้แหละที่ผมจะพูดประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกว่าการโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจัดการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ของโลกที่มีการโจมตีทางไซเบอร์มากที่สุดนะครับ
ครับ
ที่โตเกียวเนี่ยตอนที่จัดเนี่ยนะครับมีการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ย ทั้งหมดเลย สี่ร้อยห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ
อืม
มีคนจากทั่วโลกเข้าไปทดลองวิชากอกแกกกอกแกกนะครับเกี่ยวกันกับกีฬาโอลิมปิกเช่นเข้าไปข้อมูลเข้าไปบล็อกแล้วก็เกิดขึ้นจริงด้วยในกีฬาฤดูหนาวเมื่อ สองพันสิบแปด นะครับที่แข่งที่เมืองเพียงเชงที่เกาหลีใต้เนี่ยก็ปรากฏว่าเนี่ย
ครับ
Wi-Fi network ก็ดับนะครับ ระบบ ไอ ที ทำงานไม่ได้เลยในวันที่เปิดงานนะครับพิธีเปิดงานก็ต้องเปิดต่อไปแต่ว่าคนดูเข้าไปไม่ทันเพราะว่าระบบ
ครับ
ไอ ที จะเช็คบัตรที่คนเข้าไปมันทำไม่ทันเพราะฉะนั้นเปิดมาภาพก็มีกีฬาคนนั่งอยู่หลงเหลงนะครับ อันนี้เป็นอิทธิพลของ ไอ ที นะครับที่เป็น Cyber Security ที่ต้องระวังมากนะครับ
ครับ
และปี สองพันสิบแปด นี้คนก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของรัสเซียนะครับ เพราะว่า
อืม
คนคนของรัสเซียนั้นมีความสามารถมากและครั้งนี้รัสเซียจะไม่ได้รับเชิญให้เข้าแข่งขันโอลิมปิกนะครับ
ครับ
เนื่องจากเรื่องยูเครนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียเนี่ยจะเป็น ผู้ร้ายที่เข้าไปกวนนะครับโดยเฉพาะยิ่งพยายามจะหักหน้าเจ้าภาพนะครับ
ครับ
ที่ไม่เชิญตัวเองเข้าไปนะครับที่จริงมันก็เป็นคณะกรรมการหรอกไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันมากเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้การที่เขาไปโจมตี Cyber Security เนี่ยมันมีหลายพวกด้วยกันนะครับพวกแรกก็คือประเทศหรือรัฐเนี่ย อันนี้น่ากลัวมากเลยเพราะว่าทรัพยากรมันมีมากและเชื่อว่ามาจาก
ครับ
ประเทศนะครับ น่ากลัวที่สุด อันที่สองคือแบบผู้อาชญากรนะครับ ต้องการใช้เงินเข้าไปทำให้ให้ ข้อมูลที่เก็บข้อมูลไว้ทำงานไม่ได้นะครับต้องจ่ายเงินให้ ถึงจะออกมาโดยการเอามาแวร์เข้าไปฝังไว้นะครับ
อ่าครับ
อย่างที่สามคือพวกแฮกเกอร์ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับพวกต้องการที่จะประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเอง มีความเชื่ออะไรบ้างนะครับทำให้งานเนี่ยสะดุดหรือล้มเหลวนะครับพวกที่สี่พวกผู้ก่อการร้ายนะครับพวกที่ ประกาศให้โลกโลกรู้ว่าตัวเองมีตัวตนอยู่แล้วก็ทำให้สร้างความปั่นป่วนในงานนะครับ และคนประเภทที่ห้าเนี่ยก็พวกคนที่เป็นลูกจ้างที่มีปัญหากับนายจ้างหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศ
ครับ
แล้วก็รู้สึกไม่เพียงพอไม่พอใจนะครับซึ่ง ในฝรั่งเศสเองเนี่ยก็ไม่น้อยนะครับคุณวิสุทธิ์เห็นอย่างเวลาที่มีปัญหาอะไรเล็กน้อยก็ลุกขึ้นเผาเลยเผารถเผารถต่างๆเพราะว่ามี
อ่า ใช่
คนที่เป็น อพยพมาจากเมืองซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสในแอฟริกาเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลต้องออกเงินให้คนเหล่านี้ก็ไม่ค่อยพอใจเพราะว่า เขาคิดว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นสองนะครับ
อืม
พอมีเรื่องอะไรขึ้นมาประท้วงก็ เกิดขึ้นในปารีสครั้งสองครั้งมาแล้วที่เราเห็นนะครับคนก็กลัวเหมือนกันว่า คนกลุ่มนี้อาจจะหันไปทางด้านไอทีแล้วกลับมาทำร้ายประเทศตัวเองครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสก็ทุ่มทุ่มเงิน สี่หมื่น ล้าน บาทนะฮะเพื่อต่อสู้กันกับ Cyber Security ในงานครั้งนี้นะครับ เขาบอกที่น่าดูที่สุดก็คือตอนเปิดงานครับ จะต้องมีความพยายามหักหน้าเจ้าภาพแน่นอน
ครับ หักหน้าเจ้าภาพเหรอไงอาจารย์
ครับเข้าไป ทำให้มันใช้งานไม่ได้ระบบไอทีนะครับ
อ๋อจะให้ดูจะปวดให้ดู
ครับหรือไม่ก็บอกนักกีฬาให้ไป ประเทศต่างๆให้ไปผิดสถานที่ ไปแข่งแต่คือให้มันป่วนนะครับพูดง่ายๆมันมันมันป่วนที่สุดในงานนี้นะครับ
โอ้ โอ้
ก็
เออ
ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราก็อยากเห็นประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อยากให้นักกีฬาทุกประเทศได้แสดงฝีมือนะครับมีเอ่อเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติต่างๆนะถ้าใครไปกวนแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ล้มเหลวเสียเงินเสียทองไปแล้วคนตั้ง เป็นแสนคนนะครับนักกีฬาแล้วก็
ครับ
พวกเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทั้งหมดไปกันหมดเลยเนี่ยเสียเงินเสียทองกันมหาศาลมากเลยก็อยากที่จะไป
ครับ
ร่วมกันให้เกิดมหกรรมของโลกนะทางกีฬาขึ้น ถ้าเกิดเหตุการณ์ทาง Cyber Security ขึ้นเนี่ยก็น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ
ครับ นี่ยุทธการป่วนนะ ครับ แต่ว่าถ้าใครจะไปดูเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์พูดมาหลายคนบอกจะเข้าไปดูการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี่ รู้สึกเป็นข่าวร้ายนะอาจารย์นะ
ต้องซื้อตั๋วครับครับตั๋วหมดแล้วครับตอนนี้ผมว่า
เขาบอกว่าตอนนี้ บัตรเต็มแล้ว
ครับ
<laughs> บัตรเต็มแล้วแต่ว่า
ซื้อออนไลน์ใช่ไหมครับซื้อออนไลน์ครับ
เอ่อออนไลน์บัตรอ่า
แต่ว่าถ้าจ่ายราคาแพงก็มีตั๋วนะผมว่า
อ๋อมีมีใช่ไหมฮะเอ่อ
มีฮะจ่ายราคาเพราะมันคนเขาพยายามกันไม่ให้ประเทศ หากินนะครับแบบนี้แต่มันก็มีตลอดเวลาที่กดต้อนตั๋วไว้ก่อนใน ในช่วงเวลาสำคัญมันเช่นแข่งกีฬาร้อยเมตรหรือว่า soccer ชิงแชมป์นะฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นไฮไลท์ของงานเนี่ยก็จะมีคนไปซื้อตั๋วไว้แล้วราคาก็แพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยนะครับแต่
ครับ
ตอนปัจจุบันนี้มันเป็นซื้อออนไลน์หมดแล้วครับไม่มี
ครับ
ไม่มีการซื้อเป็นตั๋วบัตรแบบนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ไอทีจึงหัวใจสำคัญมากเลยถ้าหากมันล้มเหลวมันไม่ทำงานระบบนี้นะครับโอ้โหปั่นป่วนหมดทั้งงานครับ
ครับ
มันโลกไปผูกไว้กับไอ้ระบบที่มัน จะล้มเหลวหรือไม่ล้มเหลวเนี่ยมันอยู่ที่ การต่อสู้การป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายเราและครั้งนี้ก็เชื่อว่า ไอ้การโจมตีเนี่ยจะมากกว่าเมื่อตอนโตเกียวเนี่ยแปดถึงสิบสองเท่าครับ
ครับ
จะเรียกว่าจะมีคนมาเกาะแกกในระบบอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ อืม
เข้ามาในระบบข้อมูลเข้ามาในฐานข้อมูลเข้ามา ล้วงล้วงตับ password ของพนักงานของเจ้าหน้าที่ นะครับก็ให้ข่าวเท็จมั่งอะไรต่างๆเพื่อให้ความเกิดความปั่นป่วนนะครับจุดประสงค์ก็คือให้เกิดความปั่นป่วนและไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับแต่แต่ถ้า
ประธานาธิบดีมาครองก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่า
ครับ
รัสเซียเนี่ยพยายามที่จะล้มงานโอลิมปิกของเขานะครับเมื่อเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วออกมาพูดสาธารณะเลยนะครับว่า ให้ข่าวลวงทั้งหลายเนี่ยเพื่อจะต้องการทำร้ายไม่ให้ฝรั่งเศสประสบความสำเร็จในการจัดงานโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งนี้ครับ
ครับ เมื่อสักครู่ที่ผมถามอาจารย์เรื่องรัสเซียนี่ว่าตกลงได้ไม่ได้อย่างได้ข่าวล่าสุดว่างี้ไม่ทราบอาจารย์ช่วยตรวจสอบความถูกต้องให้ผมด้วยอาจารย์นะฮะ บอกว่าตกลงว่า
ครับ
เอ่อนักกีฬาของ รัสเซียกับเอ่อกับของ เอ่อ
เบลารุสใช่ไหม
ไออันนี้นะฮะรัสเซียกับ
ฮะ
เบลารุสใช่ไหม แข่งขันได้นะฮะแต่แต่ขอให้เป็นนามลักษณะบุคคล
ฮะ ครับแต่ว่าไม่ให้ใช้ชื่อไม่ให้ใช้ชื่อประเทศนะครับ
เออเป็นตัวบุคคล
บางคนเนี่ยเป็นอิสระได้ครับแข่งในชื่อตัวเองแต่ว่าไม่ให้ลงในชื่อประเทศ
ห้ามห้ามใช้ ห้ามใช้เอ่อตัวแทนชาติจะไม่เป็นบุคคลได้
ฮะฮะไม่ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศนะปกติโอลิมปิกเนี่ยตัวแทนประเทศเขาก็มีกลุ่มหนึ่งให้
ใช่
ปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะครับคือไม่บอกประเทศนะครับถึงแม้ว่าจะติด
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเสื้อกีฬากีฬาจะติดธงชาติได้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ให้บอกว่าเป็นตัวแทนประเทศใด
เออจะติดยังไง อืมเอ๊ะแต่ผมคิดไปเองว่าตกลงว่าทางรัสเซียก็จะยอมไหมเนี่ยเกิด นักกีฬาชาติก็ไปแข่งโดยไม่ใช่ความเป็นชาติ
ก็มัน มันไม่ใช่ในประเทศนะมันเป็นเรื่องคณะกรรมการแต่ว่าการเมืองก็มีบทบาทเยอะอเมริกาเองก็
นั่นสินะพี่เทพ
เคยเคยมีปัญหากับรัสเซียแล้วก็ถอนตัวจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับถ้าผมจำจำไม่ผิดที่ลอสแอนเจลิสเมื่อหลายปีก่อนนะ สามสิบปีสมัยประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์นะครับ
ครับ ครับ ก็น่าสนใจนะจริงๆกีฬาก็มันก็ก้าวไม่พ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องการบ้านการเมืองระหว่างประเทศเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับคนก็บอกไม่น่าจะเกี่ยวการเมืองแต่อย่างว่าล่ะมันก็ต้องสอดแทรกทุกเรื่อง
แต่ผมก็เชื่อว่า <laughs> มันต้องเกี่ยวจนได้มันก็เกี่ยวจนได้นะอาจารย์นะ
ครับ
นะแต่แต่
ผมลุ้นอยู่ตอนนี้ครับลุ้นลุ้นน้องบิวเนี่ย
ครับ รู้ว่า
ร้อยเมตรชายเนี่ยนะครับจะได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสนะฮะผมคิดว่าร้อยเมตรชายเทพบิวอะฮะที่วิ่งโอ้โหแบบ
ร้อยเมตรชาย มีโอกาสอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ร้อยเมตรเนี่ยหกห้าสิบเมตรสุดท้ายเนี่ยเหมือนกดปุ่ม เร่งเร่งเร่งเครื่องนะครับโอ้โหปื๊ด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 เลยโหน่าดูมากน้องคนนี้วิ่งสุดยอด
ครับ ครับ
ออกสตาร์ทช้าหน่อยนะครับ
อืม
แต่พอไปสักห้าเมตรสิบเมตรแล้วนะเริ่มเร่งเครื่องแล้วแซงไปหมดเลย แล้วปกติชนะนี่ไม่ได้ชนะเพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่ชนะก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
ครับ
เมตรครึ่งเลยขนาดนั้นซึ่งร้อยเมตรนี่ก็เรียกว่าเยอะมากเลย
ครับ
คอยดูว่าจะได้ไปไหมนะครับได้เข้าไปแข่งโอลิมปิกเพราะว่าแข่งโอลิมปิกไม่ได้ไปทันทีมันต้องคัดกรองนะครับ
อืม ตัวใช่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 
เพราะมันนักกีฬาตั้งตั้งหมื่นคนกว่าจะไปแข่งจริงๆเนี่ยไอ้เป็นแสนคนที่ต้องการจะแข่งแต่ว่าต้องกรองไปผ่านรอบไหนแล้วโอลิมปิกแม้แต่ฟุตบอลเนี่ยนะครับที่แข่งขันเพื่อจะไปโอลิมปิกเนี่ยมันก็มี
ครับ
จำนวนวัน สล็อตของการแข่งจำกัดนะครับเพราะทุกคนไม่สามารถไปโอลิมปิกได้ก็ต้องมีคัดกรองไปก่อน
ครับ สำหรับคนไทยหรือประเทศไทยเรา คิดว่าได้อะไรจากเรื่องการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จะเกิดขึ้นครับอาจารย์ครับหรือคนต้องเรียนรู้อะไรจาก
ผมคิดว่าอัน
โอลิมปิก
ผมว่าอันแรกเนี่ยนะเราจะเห็นทันทีเลยว่าไอ้เรื่องโลกเขียวเนี่ยไอ้เรื่องโลกร้อนเนี่ยที่ประหยัดพลังงานไม่ใช้อะไรที่สุดมันเป็นเรื่องจริงระดับโลกแล้วนะครับมันจะสร้างความตระหนักในคนที่ไปแข่งอย่างชัดเจนว่าเขาจะพยายามตัด
อ่า ใช่ครับ
การผลิตลงอะไรที่ประหยัดก็ประหยัดได้นะครับแล้ววันนี้อาจจะเป็นตัวสัญญาณที่บอกให้ชาวโลกรู้ว่าไอ้ อยู่กับประเทศของยูเนี่ยยูก็ต้องคิดประเด็นนี้แล้วนะผลักดันว่าทำยังไงให้มัน มีการผลิตที่น้อยที่สุดนะครับให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผลิตมาน้อยที่สุดผมว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันที่สองคือเรื่องของกีฬาเรื่องของ
ครับ
การแข่งขันกันเนี่ยนะครับน้ำใจนักกีฬาเรื่องของการแลกเปลี่ยนมิตรภาพซึ่งเป็น หัวใจสำคัญของกีฬาโอลิมปิกมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับครั้งที่สามสิบสามแล้วนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าคนที่ไปเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์ นะครับที่ชัดเจนมากเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมในความคิดต่างๆซึ่งทำให้โลกเนี่ย ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ และที่สามก็คือว่ามันทำให้เกิด
ครับ
ธุรกิจนะครับไม่ใช่เฉพาะของฝรั่งเศสอย่างเดียวแต่ว่าธุรกิจสำหรับสายการบินของประเทศอื่นด้วยนะครับแล้วก็ มี การธุรกิจที่กลับคืนมาในประเทศของตัวเองด้วยเพราะมันมีการส่งออกใช่ไหมครับมีการผลิตอาหารผลิตสินค้าต่างๆนี่ส่งออกไปขายในงานด้วยนี่ก็เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกด้วยไม่ใช่เฉพาะฝรั่งเศสอย่างเดียวครับ
ครับครับอันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วรากรบ้างครับที่จะฉายภาพเรื่องของโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสทำให้เรารู้เราเข้าใจแล้วก็เราจะตั้งรับอย่างเหตุการณ์ต่างๆให้ได้ทันท่วงทีขอบคุณสำหรับความรู้ที่อาจารย์มอบให้นะครับอาจารย์วรากรครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับท่านผู้ฟังครับ
พบกันวันอังคารหน้าครับ ครับ ครับอาจารย์วรากรสามโกเศศนะฮะท่านก็จะมาเติมสมองอาหารสมองสิฮะ <laughs> ทุกวันอังคารนะที่ เวที ความคิดนะครับโอลิมปิกพูดถึงก็ จริงๆที่ ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ เป็นเจ้าภาพมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับ เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วในปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์และหนึ่งเก้าสองสี่นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นเมืองที่สองของโลกที่จัดมหกรรมกีฬายิ่งใหญ่มาแล้วสามครั้ง ลอนดอนของอังกฤษเนี่ยเป็นเมืองแรกที่จัดมาแล้วสามครั้งนะฮะ ทีนี้ฝรั่งเศสก็สามครั้งเช่นเคยนะฮะเอาละนี่คือความรู้ที่อาจารย์วรากรมาย่อยให้เราฟังอย่างง่ายๆ